ต้องมาตก เดี๋ยว
อะไร
อีนกมันเป็นใคร
มันไม่ได้มีอีนก
ก็มึงบอกฝากใจไปกับนก
อุ้ยควาย
อ่ะฮะกูชื่ออีฟ้าไม่ใช่อีควาย
เอาเป็นเพลง
เปลี่ยน
ไทยเดิม
ไม่ชอบ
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 เพลงนะเพลงที่พี่ร้องบ่อยๆแล้วกัน ดวงตาดวงใจ ขวัญหรือไทยสุดที่รักพี่
เดี๋ยว
ค่อย อะไรอ่ะ
อีขวัญฤทัยเป็นใคร ขวัญใจมึงก็มีแล้วขวัญจิตก็ยังอยู่แล้วอีขวัญฤทัยเป็นใคร
มันเป็นเพลงกูร้องเพลง มันต้องตาขวัญในใจเอาเปลี่ยนเพลงใหม่
เปลี่ยนไม่ชอบไม่ถูกใจ
ทีนี้กวนส้นตีนร้องเพลงหาอะไรไม่ถูกใจเวน ฉันรักเธอเท่าฟ้า
หยุดเดี๋ยวนี้เลย
ทำไม
อีฟ้าเนี่ยใคร
กับมึงไอ้เหี้ย กับมึงชื่อฟ้าเนี่ย มึงอะไรนักหนาเนี่ย
ฟ้าเหรอ
มากันนี่ดีร้องเพลง ร้องเพลงแต่พอพี่ร้องหนูก็เราร้องคู่
ร้องคู่
โชว์คู่กัน
คู่กันเลยได้เลย
หนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือพี่ปางขึ้นมา
จัดไปค่ะ
อันนี้ดี คุณพ่อครับเชิญนั่งเลยครับ บ้านของพี่ทำนา ทำนาปลูกข้าวทุกเมื่อ บ้านของพี่ทำนา ทำนาปลูกข้าวทุกเมื่อ บ้านของพี่ทำนา ทำนากูสามรอบแล้วเนี่ย โอ้ยชิบหาย
อะไรวะฮะ
แม่กับพ่อมึงได้กันบนตะลุยทีละวงไง
กูเป็นแดนเซอร์เก่านี่มึงไม่รู้ใช่ไหม
มึงก็กูละกูร้องมึงก็ร้องดิ
เอ้า
ก็ร้องต่อกัน
ก็มึงบอกให้ร้องคู่
ก็นี่เอากูร้องต่อกัน
ก็ร้องสองคน
ร้องสองคน
อ๋อก็ไม่บอก
บ้านของพี่ทำนา ทำนาปลูกข้าวทุกเมื่อ
สองมือกราบลงที่ตรงเนื้อ แทบบาทยา
แต่เตะฟันปลอมร่วง
ไอ้ตั๊ก
มึงย่าโมมาทำไม
ทำไมอะก็มึงให้กูร้องคู่อะ
นี่กูอยู่สมุทรสาครไปทำหาเลยโคราชฮะ
ก็กูรำลึกถึงคุณย่าโม
นี่มึงฟังนี่เวลากูร้องเนี่ยมันร้องควรพอบ้านของพี่ทำนาทำนาปลูกข้าวทุกเมื่อมึงก็ร้องต่อน้องก็ทำนาเกลือขายเกลือแล้วซื้อข้าวกินแค่นี้
โอ้โหแล้วมึงก็ไม่บอกกูไอ้ควายเอ้ย
มึงฟังดิ ฟังดิมึงร้องแค่เนี้ย
โง่จริงๆเลย
เวนใครจะเอามึงไปเป็นเมียกูอยากจะรู้จังเลย
มึงอะไรไม่รอดอีห่า
ถ้าเกิดว่ามึงไม่ได้พี่ปาเป็นผัวมึงชาตินี้ไม่